ก็กราบสวัสดีครับนะผู้ที่มีใจรักในการตกปลานะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมช่างน้อยfishing นะครับผม วันนี้ก็วันหยุดนะครับ ผมมาออกหมายสักหน่อย พอดีเหยื่อก็ยังพอมีหมักไว้อยู่ วันนี้ก็ได้มาออกหมายพระราม5นะครับ วันนี้ก็มากับน้องเปาเช่นเคยครับผมน้องเปา ก็โอเคนะครับผมวันนี้ก็มาลุ้นกันนะครับนะว่าจะมีแต้ม สวยๆให้นาๆรับชมกันหรือเปล่านะครับผม โอเคครับมาลุ้นกันครับผม ก็ก่อนเข้าไปรับชมก็ขอฝากช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับผมช่างน้อยfishing ครับผม
นี่ครับมาแล้วครับ นี่ เริ่มแรก อยู่ไหม
น่าจะอยู่
น่าจะอยู่นะฮะ ดูไอ้ คัน
เล็ก
โอ้ตะโกกเล็กครับ นี่ตะโกกเล็ก <coughs> มากล้องมา นี่ตะโกกเล็กนะ
ก็ได้มาแล้วครับแต้มแรกครับผม
<laughs>
โกกไซส์2 นิ้ว 2 นิ้วกว่า
โอ้โห
โอเคครับผม
เข้าปากล่าง
ลุ้นแต้มต่อไปครับผม
นี่ครับ
น่าจะไซส์เล็ก
น่าจะมีไซส์นะตัวนี้ โอ้ถุงครับ โอ้
ใช้ครับใช้ถุง
ง่ายเลย ถุง บอกน่าจะมีไซส์นี่ดู นี่ครับมีไซส์ดีครับถุงมีไซส์ ถุง
นะครับน้องเปาก็ปั่นมานะครับผม ปลาอะไรเอ่ย
ไม่รู้นะว่าใช่หรือเปล่า อยู่ใช่พ่อป้าปะ
ปลาเอาขึ้นมาแล้ว ตะโกอีกแล้วครับผมใช้สวยใช้เอาจับ ก็มาแล้วครับแต้มที่2ครับผมน้องเปาอันนี้ รอเลยครับผมใส่เสื้อใคร
เลย
โอเคครับ เตรียมตัววัดไปดู เอาแล้วเอาเร็วเร็วมันจะมัวกินน้ำอีกเร็วเร็ว วัดเลยนะ กันเหรอ
น่าจะ
ไม่เกี่ยวเลย นั่น มาแล้วครับตะโกอีกแต้มหนึ่งครับผม บอกให้วัดไม่วัด <laughs> เอาจับโชว์หน่อยเร็ว น้องเปาก็มา2แต้มแล้วครับนำแล้วครับผม
ผมว่าปากฉีกเลย
กินตั้งนานแล้วแหละตั้งแต่โยนลงเลย
เนื้อว่าปากฉีกเลย เนื้อ มาแล้วครับ
ระยะ
เอ้า ขยะ นี่ครับดู action คัน ดู action คัน <laughs> โอ้แน่นปึ๊กเลย ติดขยะ
ไม่ใช่ครับน่าจะติดผักครับผม
อุ้ยหัก ยืมมาก่อนดิพ่อ พ่อไม่เยอะโอ้ยหักเลยเนี่ย ดูดิไม่มี action กันแล้ว <laughs> ไม่มี action กันแล้วครับ
ตากแดดนานอย่างนี้แหละครับ อุ้ยขาด
โอ้ย เสียไปเลยคัน โอ้เสียคันไปเลยอ่ะ นี่มันยังลอยอยู่ ตูดมันลอย โอ้ หักแล้วครับ มันไม่ได้มันเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ตกปลาก็อย่างนี้
ลุงล้างจัดต่อเลย
มันต้องมีส่วนเสียมีอะไรบ้าง
เข้ามาอีกแต้มหนึ่งแล้วครับผมนะฮะ ตะโกกอีกแล้วไซส์เดียวกันเลย
มาฝึกเดียวกันแน่นอน
นี่ครับผมมาลุ้นแต้มต่อไปครับนะฮะ
วันน้องเป็นสาว เริ่มสิมองดูซ้าย เริ่มแต่งหน้าแต่งตาสาวเลย อันนี้สายเดียวกับเรียกกัน ก็เอาแล้วเด้อ ก็เอาแล้วเด้อ ของหน้า ว่า มันสายเดียวกับ เอาแล้วเด้อ มา ที่พาเธอ
มาแล้วครับแต้มนะครับคุณผู้ชม
โอ้ คันหนู เฮ้ยไม่ใช่คันพ่อปะ เนี่ยคันหนูพ่อ พ่อคันหนู
ก็ได้มาอีกแต้มหนึงนะครับ น้องเปาไม่สนใจผมไปเยอะวัดเองยิ้มเองเลย
พ่อเนี่ยปลาหนูอันนี้ปลาหนูนะเท่ากัน อันนี้ปลาหนู
ก็มาดูบรรยากาศยามเย็นนะครับผม ก็มีเรือขนทรายมาจอด นะครับก็เหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนจะมานะครับ มาจากทางนู้นนะครับผม ตอนนี้ลมก็เงียบอยู่ ก็มีทางนาขับมาตกด้วยนะครับ หมายก่อนผมก็ไปหมายต้นมะพร้าวนะครับ แต่แห้วมา เกือบวันหนึ่งมาเที่ยงกับ3 ทุ่มนะครับผม ก็ได้แต้มหนึ่งก็ปล่อยไป ก็ถือว่าแห้วครับ
ผมมาเที่ยวขาดดอยนะ
ตอนนี้เบ็ดก็หักคันหนึ่งนะครับ ติดขยะลากไม่มา โอเคครับผมมาลุ้นแต้มต่อไปครับตอนนี้
บอกแล้วตอนติดขยะติดเราให้ดึงลิ้นใหญ่
ก็เหมือนเดิมนะครับผมมาหมายแล้วก็เนี่ยน้องเปาก็ทิ้งไปแล้วเนี่ยขวดนึง ที่หมายศาสตร์นะ
พ่อไม่เคยทิ้ง กินขวดเดียวตรงนั้น
เอ้า เบียร์ก็ถือว่าให้คนเก็บได้มันขายไม่ได้ประโยชน์ให้เขาได้
ทำไมพ่อไม่ เดินไปหา ไอ้พี่เอาขวดเบียร์หรือเปล่า ไม่เอาปลาเลยขยะ ผมพี่ก็
ตอนนี้ก็เงียบนะครับผมก็เปลี่ยนแผนนะครับผมลอง ร้อยมาลัยดูครับ โอเคมาลุ้นกันต่อไปครับผม ก็เปลี่ยนแผนดูครับผมร้อยมาลัยก็ไม่กิน ตอนนี้ก็มาเปลี่ยนเป็น
พ่อก็ไม่
กุ้งฝอยนะครับผม
ลองตกปลาดุกดูครับ
ลองตกปลาดุกดูนะครับผมว่าเผื่อปลาดุกเข้ามาสักหน่อย
ลองเอากุ้ง
ตั้งแต่นู่นแหละครับเงียบตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้วนะครับ โอเคครับแล้วนะก็ มารอลุ้นกันต่อไปครับจะมีแต้ม สวยๆมาอีกไหม ตอนนี้ก็ได้มา5 แต้มแล้วแต้มก็
ตรงนิ้วครับ
3 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้วนะครับ ก็น้ำขึ้นยังไม่หยุดเลยนะครับผมตอนนี้ก็น้ำก็ขุ่นมากเลย ปลาดุกก็ไม่รู้จะกินหรือเปล่านะครับ
แล้วเหมือนน้ำมันเสียด้วย
เหมือนน้ำเค็มมันหนุนขึ้นมานะครับผมนะก็ โอเคครับผมมาลุ้น แต้มต่อไปครับนะ
แล้วปลามันก็มุดน้ำ
ดึกอยู่แล้วครับผม 3 ทุ่มครึ่งแล้วครับผม ก็ยังเงียบกิ๊บเลยตอนนี้น้ำก็ขึ้นจัดเลยครับผม ก็ว่าจะกลับสัก4 ทุ่มถ้ายังไม่มีแต้มมาก็ ต้องเงียบครับผมวันนี้ ก็โอเคก็หมายธรรมชาตินะครับก็ไม่มีอะไรแน่นอน ของอยู่ในน้ำ วันได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ น้องเปาก็ <laughs> นั่งหงอยแล้วนั่งหมดแรงแล้วครับผมปลามาทีแรกปลาเหมือนจะมันน่ะ
แรงไม่หมด
แต่พอน้ำขึ้นเยอะก็
แรง
เหมือนน้ำเค็มมาหนุนนะครับ
แต่ไม่ไหว
ปลาก็เงียบน้ำก็ขึ้นไม่แรงนะครับขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ จากหวังปลากายก็คงน่าจะหมดสิทธิ์แล้วครับผม ก็วันนี้ก็กลับดึกได้คือพรุ่งนี้หยุดอีกวันหนึ่งครับ ก็โอเคแล้วครับนะตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่ม 12 นาทีนะครับผม ก็เป็นเวลาที่จะ เก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ก็กำลังทยอยเก็บเบ็ดอยู่นะครับผมน้องเปาก็นั่งพักน้ำดื่มน้ำก่อน โอเคครับผม
ขอบคุณ
รู้สึกเริ่มไม่ไหวแล้วครับน้าเงียบ เงียบเงียบจัดเลยจริงๆรู้สึกว่าน้ำขึ้นสูงขึ้นเร็วด้วยวันนี้
ขอบคุณนะครับ
ก็โอเคนะครับตอนนี้ก็เก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ก่อนกลับก็ขอฝาก เรื่องความสะอาดนิดนึงนะครับผม สำหรับผมมาผมก็เก็บตลอดนะครับผม ก็เคลียร์เรื่องขยะเลยนะครับผม
แล้ววันนี้ส้มไม่ได้แล้วใช่ไหมพ่อ ส้มไม่ได้ ต้องไป
ไม่ได้ไปหายแล้ว จริง เอาเก็บกดเยอะเลย ก็โอเคครับผม สำหรับทีนี้ก็ขอส่งไลค์คลิปผมก็ แต้มก็มี ไม่สวยนะครับผมนะก็แต้มเล็กๆ ก็เหมือนจะแห้วกันแต่ละคนก็ มี4แต้ม5แต้มครับนะ ไม่พอได้ค่ากับข้าวเย็นเลย โอเคครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับนะที่ เข้ามารับชมจนคลิปจบก็ ตอนนี้ก็ เป็นเวลา 4 ทุ่มครึ่งแล้วก็ ขอขอบคุณนะครับผมที่เข้ามารับชมติดตามดูคลิปชมคลิปจนจบนะครับผม ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผมช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยช่างน้อยfishingครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับนะ เจอกันคลิปหน้าครับผม